สวัสดีพวกนายวันนี้ฉันอยู่ในปฏิบัติการล่าหนูที่พื้นที่ไร่ เนื่องจากช่วงนี้นั้นเป็นช่วงอากาศร้อน และนั่นทำให้เป็นฤดูกาลของหนูนาที่จะออกมาเพ่นพ่าน และจ้องคอยที่จะกัดกินขาของชาวบ้านนั่นเอง
วิ่งแล้วคอนเทนเนอร์แดง
มาแล้วมาแล้วพยาบาลพยาบาล เออสวย แน่นอนว่าขณะนี้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะฉันนั้นได้ทำการไล่บี้พ่อหนุ่มคนนี้มาจนถึงทางตันจนเขาเริ่มที่จะหน้าดำหน้าเขียวแล้วในตอนนี้
ไอ้ระเบิด อุ้ย แดงเลยสปักมันเห็นหัวฉันเดี๋ยวฉันหดหัว
ไอ้มีคนยิงข้างหลังแกอีเบ้ยิงข้างหลังแก
ฉันหดหัวอยู่ ฉันหดหัวอยู่กินยาทีกัน มันอยู่ในมันอยู่ในโบกี้แดง อยู่ในโบกี้แดง
ล่วงหนึ่ง
สวยแล้วจะเข้าไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
แกไปโดนให้อีเบ้
มาเป็นเหยื่อให้ฉันเดี๋ยวนี้
แกไปนอนให้อีเบ้ยิงข้างหลัง และวิสังกะสี
เฮ้ย และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ต้องนี่เลย Apple Mint รับเติมเกม เติมง่ายเติมไวถูกกว่าเติมเอง ใช้เพียง ยู ไอ ดี มีเกมให้เลือกมากมายทั้งมือถือและ พี ซี และชำระง่ายได้หลากหลายช่องทาง ใครที่สนใจไปเติมไปตามแล้วก็กดตามเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เอาล่ะตอนนี้ฉันกำลังจะทำการเข้าบุคคลที่โมเตลในแผนที่พื้นที่ไร่ อย่างที่พวกนายเห็นว่าเพื่อนร่วมทีมของฉันนั้นได้โดนบอดเจ้าที่จัดการจนขาหลอยหมดแรงไม่มีแรงเดินกันเลยทีเดียวเชียว
พี่ริวดูอะไร
ซึ่งนั่นก็แสดงถึงความไม่ได้เรื่องของเขานั่นเอง
ไปสปาร์ควิ่งขึ้นไปขึ้นบันไดไปเฮ้ยสวย นั่นแหละ
โอ้
วิ่งหนีทำไมแล้วขึ้นไหม
การที่ได้เห็นโซโบเลตนั้นกรีดกราดเป็นอีแพรวนั่นเป็นเครื่องบ่งบอกว่ามีเอแจกอยู่ข้างบนนี้
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวจัดการเอง
และก็เลี่ยงไม่ได้ที่ฉันจะต้องเป็นคนที่จัดการกับเจ้าพวกนี้เอง เฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่ได้เรื่องกันสักคนเดียวมา จัดการเอง ฟึบโอเคปิดประตูก่อน โจ๊ะให้โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเอ้ย
แกไหวแกไหวแกไหวแกลงมาทำไม
มันต้องสวิตช์กันบ้างอะไรบ้างเออ อุ้ยลูกหมดไอ้บ้าเอ้ย โอเคเคลียร์ ทางสะดวกเลยเพื่อนอุ้ย จะล่วงจะล่วงข้างในเปิดตูมาข้างในเปิดตู
และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ฉันจะใช้แก๊ปโม่ในการประกาศศักดาถึงความยิ่งใหญ่และอานุภาพร้ายแรงสูงของมันนั่นเอง อืม นั่นไงมาแล้วเหยื่ออันโยชะหวานจ่อยนี่ไงนี่ไง เอื้อ ในการเล่นเกม Arena Breakout Infinite นั้นมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆหลายข้อที่จะทำให้เรานั้นสามารถที่จะมีความได้เปรียบทางเชิงกลยุทธ์กับศัตรูมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเวลาที่ศัตรูนั้นกำมาแขวนนั่นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่เราจะทำการโจมตีสวนกลับกับศัตรูนั่นเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่สามารถที่จะควักอาวุธของเขาออกมาจากกางเกงได้อย่างถนัดนัก และตอนนี้เราก็จะทำการใช้กลยุทธ์ที่ว่านั่น เอาละ ทีนี้ก็รอจังหวะมาแล้ว เอาละเตรียมสวนสวน เฮ้ย และนี่ก็เป็นตัวอย่างว่าไม่ควรไปกดนอนต่อหน้าศัตรูแบบนั้น ขณะนี้พวกเรากำลังทำการเตรียมตัวที่จะเข้าชาร์จศัตรูเนื่องจากเราได้สอดแนมเข้ามาแล้วพบว่ามีศัตรูนั้นย่องเงียบอยู่ทางด้านหลังของทางเดินนั่น
เอาอย่าง
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หนึ่งสองสามอ้าว
โอเคสวย <laughs> อุ๊ยอ้าว อย่างที่พวกนายเห็นว่าศัตรูนั้นแค่ล้มคว่ำขมำหงายลงไป แปลว่าเขายังมีเพื่อนของเขานั้นอยู่แถวนี้อีกนั่นจึงทำให้เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
เข้าไป
และเพื่อความรอบคอบก็จะปาไฟเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูหรือว่าแม้กระทั่งบอทนั้นเข้ามาจัดการกับเราได้ในขณะที่เรากำลังปฐมพยาบาลเพื่อนของเราอยู่
อ้าวบอด
ว่าคน
และหลังจากที่เตรียมตัวกันพิธีเรียบร้อยเราก็ได้ตกลงปรงใจว่าจะเข้าไปชาร์จไอ้หมอนั่นที่เราคิดว่าอยู่ในห้องเซฟด้านหลังนี่เองไป
วิ่ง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 
ย่าเอา ไม่มีใคร สรุปว่าพวกนั้นได้ออกหนีไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เรากำลังทำการรักษาตัวอยู่นั่นเอง ขณะที่เรากำลังรอให้ประตูเปิดอยู่นั้นอยู่ๆเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นก็ร่วงราวกับ
ขอโทษ
กระสุนมันแพงนะกระสุนมันแพง
ช่อมะม่วงในเดือนเมษา นั่นทำให้เราต้องหันหลังกลับมาเพื่อที่จะชำระแค้นให้กับเขา
มันเจ็บมันเจ็บอยู่ข้างกำแพง
ไปเว้ยค้างล่างมาค้าง
เจ็บครับ
ค้างอดใจไว้
ไว้
โอเคไหนวะ
ดีมาก บุกยัดมันเข้าไปเอาเอา อยู่ไหนอะ
ขอโทษ
มาอยู่ตรงไหน
ตาย
มันอยู่ทางขวาหน้าเต็นท์
มันอยู่ขวามันเจ็บมาก
โอเคฉันจัดการเอง เฮ้ย ยะ มันเป็นยังไง
นั่น
ฮะ
เออแค่
แหละ
โดดยิงโดดยิงไง
นั้นแหละกลัวอะไรนักกันหนา
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
มันเป็นยังไงล่ะ
โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ
มันเป็น
นั่น
ปัง
ยังไง
แหละ
ขอโทษ
แน่นอนว่าด้วยความไม่ได้เรื่องทำให้ทีมของเรานั้นร่วงไปถึงสองคน เอ๊ะ
ฉันพลาดหลายรอบแล้วนะกับตะปังเนี่ย
และนั่นก็เหลือเพียงฉันที่จะต้องทำภารกิจให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี
นี่ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยลูกหมดลูกหมด
ฉันนึกว่ามันจะพ้น เอ้า
โอ้โหแกยังหมดอยู่
เออขอให้นายโชคดีนะ
กลมกลืนแต่ซาก
และนี่คือแผนการที่เราจะทำการรอบเร้นไปยังด้านในของคลังแสง ฉันมีหน้าที่ที่มาสืบดูว่ามีใครที่ดักเพื่อนของเราอยู่หรือเปล่า
ไปข้างในเคลียร์
แน่นอนว่าฉันได้ทำการเคลียร์พื้นที่ไปที่เรียบร้อย
ไม่แต่ในประตูมีระวังในห้อง แกปาไปทางประตูใหญ่เลยครับทางเข้าประตูอะ เออ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ไปชาร์จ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 
มันเจ็บมันอยู่ตรงทางยาวมันอยู่อยู่ทางยาว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยว
นี่อ่ะแค่นี้จบแล้ว
เฮ้ยไอ้หมอนี่มันเก่งจัด
กลัวอะไรอ่ะ
แน่นอนว่า เอ็น เค เป็นคนทำการเผด็จศึกเจ้าหมอนั่น และทำให้เรามีความได้เปรียบในการเข้าทำมากยิ่งขึ้น และในระหว่างที่เพื่อนนั้นทำการ ปฐมพยาบาลตัวเอง
เนี่ยแกกลัวเมื่อไหร่แกจะเก่งแกดูผมเป็นตัวอย่าง
โอ้ยจะเพิ่มไปพุทธ
ฉันก็จะ สอดส่องดูซิว่ามีใครอยู่ข้างในอีกหรือเปล่า
ที่ไหน ห้อง
เฮ้ยนี่ไงล่ะไอ้เวรเลย
นั่นไง
และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ฉันได้ตัดสินใจที่จะนำพาแก๊ปโม่คู่ใจมากวัดแกว่งโชว์พลานุภาพอันทรงพลังของมัน
เอ้ยมาไง มามา
ในแผนที่อโมริอีกครั้ง
เอากระสุนหมด
ซึ่งแน่นอนว่าประสิทธิภาพการใช้งานของมันนั้นยังคงใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม
โอ้
และระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินกับการฟาร์มข้าวของแล้วก็ยิงบอทอยู่นั้น
คนเรด้ายิงมา
เพื่อนร่วมทีม้ก็ได้แจ้งว่ามี
โอ ทันวะ
หามุมก่อนหามุมก่อน
ศัตรูเข้ามา
เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองไปเร็วอ้อมหลัง
ไม่โดน
มันวิ่งมามันวิ่งมา
มาเลยมาเลยให้มันมา เฮ้ยมันมามาข้างบน
เฮ้ยมันอยู่ฝั่งนี้มันอยู่ฝั่งนี้
ข้างกำแพง
ไอ้เร็วอย่าขวาง
โอ้โห
โอ้โห
เซ็ตอย่างเบิ่มเลย
มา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 
อะไรวะเนี่ย
สภาพปืนเนี่ยปิ้วปิ้วปิ้ว
อุ้ย
I need to fix a broken limb.
เซ็ตอย่างเบิ่มอ่ะ
หมวกอวกาศ
เราโยนน่ะ
เซ็ตอย่างใหญ่อะ
เฮ้ยมันเจ็บมาก มันเจ็บมากเร็ว
I need to fix a broken limb.
มันเจ็บมาก
ในระหว่างที่กำลังเพลิดเพลินกับการฟาร์มอยู่ในคลังแสงด้านในนั้น อยู่ๆเอ็นคิสเรลเพื่อนร่วมทีมก็เกิดกรีดการ์ดร้องเป็นอีแพรวขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่เป็นคนอ่ะ ช่วยหน่อย
สองตัวสองตัวสองตัว
ด้วยศัตรูจำนวนมากกว่านั่นทำให้เอ็นคิสเรลนั้นต้องพลาดพลั้งหล่นล่วนลงไปทอดกายเป็นปุ๋ยดิน
โอ้ย
มันเป็นยังไง เหลืออีกตัว
ได้ยังไงอาร์
มีอีกตัว
พี เค นะเว้ย
แถวนี้แหละ มันแค่ล้มเมื่อกี้
อยู่ในห้องรถถัง
และเมื่อยืนยันตำแหน่งของศัตรูที่เรียบร้อยก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปเผด็จศึกสักที
ร่วงยิงอ้าว
ได้
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ขณะนี้ข้าศึกได้ทำการกระชับพื้นที่ของพวกเราแต่เขาไม่รู้ว่าพวกเรานั้นซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง
สองตัว
และด้วยเหตุนี้จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ทำการดัก ลูดขาของชาวบ้านที่เขาจะวิ่งเข้ามาจัดการเรา
วิ่งหากันแล้ว
เออ
นั่นเอง
เดี๋ยวฉันจะรอ ลูดขามัน
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย กูลั่นเอาวะมาขาแกฉันขอ
ด้วยด้วย
อ้าว
เฮ้ยลูกหมดลูกหมด
ตอนนี้ศัตรูได้ทำการสับเพื่อเรียกเรือมารับแน่นอนว่าพวกเราจะกระจายกำลังกันเข้าไปเพื่อที่จะดักเล่นงานก่อนที่เขากำลังจะถอนกำลังไปซะก่อนนั่นเอง โอเคเคลียร์ ทำการดูที่เรือไม่พบศัตรูตอนนี้ จะทำการ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงวะ ขณะที่ฉันกำลังทำการดักรอเล่นงานคนที่ลิอาจเข้ามาฟาร์มที่บริเวณโบสถ์ด้านบนของแผนที่ช่องเขาซึ่งฉันได้ทำการซุ่มเงียบอยู่ไม่ทันไรศัตรูนั้นก็ได้เผยตัวเผยใจออกมา
มีสองตัวอยู่นะ
ร่วงไปสิ
ตอนทีฉันเจ็บมาก
จากการที่ศัตรูนั้นล้มไปนอนกระเดี่ยวดิ้นแปลว่าเขานั้นมีเพื่อนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี้และนั่นก็ทำให้โซเบเลตพลาดท่าซะได้
บื้อบื้อ
นอนอยู่ตรง มันนอนอยู่ตรงประตูใหญ่ ไปแล้ว
อยู่ไม่อยู่ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ฉันไม่สามารถที่จะเคลื่อนเป้าตามร่างของหมอนั่นไปได้ไม่แน่ว่าหมอนั่นนั้นอาจจะมีของขลังติดตัว
แกเบียดกำแพง